ขอบคุณครับผู้ใหญ่ณรงค์ศักดิ์องอาจครับเป็นผู้ติดต่อทีมงานศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงสำหรับคืนวันนี้
ผมนั้นหรื
ฉันเช ย
อ
เจ๋วจริง
ชื่อ ไอ้หมอ
ๆฉันเป็นผู้หญิง
ผมนั้นหล่อ
ตัวอย่างมีพี่ชาย
มาอยู่กลางป่า
สบายจัง
อีแมวอะไรของมึงเนี่ย
ก็รอก่อนนะ
มึงจะบ้าไอ้แมว มึงเล่นลิเกมากี่ปีมึงไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ลิเกสอนรามน้ำเพชรมึงจะมาง่ายอย่างนี้ได้ไง ลิเกเนี่ยใครออกก่อนเขาต้องร้องก่อน
อ๋อเหรอ
เออ
แกต้องร้องใช่ไหม
กูต้องร้องก่อนมึงไม่ต้องร้อง รู้ไหมเนี่ย
จ้ะ
ผมนั่นหรือ ชื่อไอ้หม้อ
ฉันชื่ออีเมลจ้ะ
เป็นหนุ่มฟอ
พ่อมัน
หล่อเปียว
มีแค่สองคนพี่น้อง
มาอยู่กลางป่า
พ่อแม่ไม่มีหลักแยกย้ายตายหาตายโหง
แยกย้ายตายหาย ตีกระบาลดีไหมเนี่ย อะไรของมึงนักหนาเนี่ยให้แมว ไม่ร้องเสือกพูดแล้วท่านผู้ชมมันจะฟังกันยังไงล่ะ
ก็ ก็ผู้ชมเขามีสองตาสองหูเขาก็แบ่งกันดูคนละข้างคนละหูไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แมว ดูไปดูมาฟังไปฟังมาหูตาหลุดพอดี ไม่ต้องร้องไม่ต้องพูด
เจ๊
เออ เอากองกูขึ้นว่าอะไรวะกูลืมไหมเนี่ย
โง่จริงๆเลย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องพูดนะ
โละ
ผมนั่นหรือ ชื่อไอ้หม้อ เป็นหนุ่มฟอ
ไม่ออกจริงๆแต่ให้หมด
หล่อเฟียว มาอยู่กลางป่า
เฮ้ย
ชายคาเดียว มึงเล่นไปเลยกูไม่เล่นบ้างแล้ว
ฮะ อ้าวเฮ้ยมาโหร้ายเว้ย
มึงบ้าปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
อีบะไลไส้
อ่ะ
ไม่ร้องเสือกพูดไม่พูดเสือกลำและลำบทว่าที่ลูกหูลูกตากูเนี่ย
แล้วยังไง แล้วมึงจะเอาไง
กูไม่เอาไงมึงเอาไงกู
ก็ไม่ร้องก็ไม่ร้องไง
แต่งตัวน่าเป็นโรคควายเกวียนมึงอะ เวน
นี่ก็เต็มที่ของกูแล้วนะ
กูไม่ร้องแล้วมึงร้องไปเลย
ถ้าแกไม่ร้องฉันก็ไม่ร้องพี่
บอกชื่อผมไป
น้องแมวค่ะ
อ่ะพูดแค่นี้
เออ
ผมเองชื่อว่าไอ้หม้อครับก็เป็นพี่น้องนี่แหละก็ กำพร้านะ
ก็ก็อย่างนั้นแหละ ก็พี่
นี่ไฟหรือเม็ดชาไข่มุกมึงเนี่ย
มึงอย่าว่ากูสิ
อะไรมึงอะไร
นี่พี่เนี่ยมีเรื่องจะถาม
ถามอะไรอ่ะ
พอดีเห็น
เห็นใคร
ก็เห็นผู้ชายกับผู้หญิงข้างบ้านแล้วเนี่ย
เออ
มันอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีเหมือนแกกับฉันเปียบเลยนะพี่นาและทีเนี้ยมันอยู่กันมานานใช่ไหมล่ะ
เออ เออ
อยู่ไปอยู่มา อีผู้หญิงท้อง ท้องใหญ่เบ้อเร่อเลย
เออ
แล้วแกกับข้าเนี่ยอยู่กันมาตั้งนานแล้วทำไมข้าไม่ท้องล่ะพี่
อีนี่ถามแปลกๆมึงบ้าปะเนี่ยอันนั้นเขาว่าเป็นผัวเมียกันแต่ว่าเรามันเป็นพี่น้อง
ผัวเมีย
เออเป็นผัวเมียกันก็ถึงได้ท้องคือพี่น้องอ่ะมันมันไม่ได้
อ๋อ แล้วผัวเมียเนี่ยเขาทำยังไงถึงท้องล่ะพี่
แล้วกูจะพูดให้มึงฟังยังไงมันใครก็จะมาพูดให้ฟังกันเรื่องแบบนี้ไม่มีใครพูดหรอก
ก็ถ้าพูดไม่ได้เนี่ยมึงก็ทำท่าให้กูดูสิ
โอ้ยถ้าเกิดว่ากูทำท่าได้กูก็ไม่หยุดแล้วนะอีแมว
เอออ่ะ
คือกูพูดให้กูพูดให้ฟังไม่ได้แล้วกูก็ทำไม่ได้อะ
นี่จะพูดให้ฟังนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าไม่พูดให้ฟังกูไปถามคนข้างบ้านก็ได้
หยุดหยุดหยุดเลย มึงยังไงของมึงหนีแมว
อยากรู้
อยากรู้จริง
อยากรู้
อ่าอยากรู้แต่ว่ากูเล่าเที่ยวเดียวนี้คือจบเรื่องวันนี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จะตั้งใจฟัง
และก็ไม่ต้องไปถามใครด้วย
ไม่ถาม
รู้เรื่องนะ
อยากรู้
มันมีผู้ชายบ้านเหนือกับผู้หญิงบ้านใต้เนี่ยนะรักใคร่ปองดองกันก็เลยส่งผู้ใหญ่เท่าแก่เนี่ยไปสู่ขอ
ท้องเลย
ยังวะ สู่ขอกันเสร็จนี่ถึงพิธีการแต่งงานส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ขึ้นเรือนหอ
ท้องเลย
ยังวะ พอขึ้นเรือนหอเสร็จปั๊บอยู่กันสองต่อสองแล้วผู้หญิงกับผู้ชายไอ้เจ้าบ่าวก็เดินไปปิดไฟเปิดแอร์ช่ำๆถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นทีละชิ้นพอถอดเสร็จถึงระเบิดบึ้ม
ตายเลย
ตายที่ไหนท้อง
มันทิ้งระเบิดปุ๊บเนี่ยแค่นี้ท้องเลย
ท้องเลย
ตายแล้วพี่ให้งั้นลุกลุกลุก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วผู้ชายเนี่ยมีระเบิดทุกคนไหมพี่
เอามันก็มีหมดทุกคนเลยวะ
ถ้ามีทุกคน ลุกกันเลยลุกลุกรีบลุกไปลุกไป
อะไรของมึงนักหนาวะเนี่ย
ลุกก่อนลุกก่อน มาทิ้งระเบิดให้สักลูกสิ
โอ้ยแมวมึงจะบ้าไหมเนี่ยฮะ มึงไม่น้องกู ถ้าเกิดมึงไม่ใช่น้องกูมึงมาพูดอย่างนี้กับกูแล้วก็กูทิ้งทีห้าลูกเลยแมว
แล้วระเบิดอะไรของแกระเบิดที่ห้าลูก
ผมกลัวระเบิดพวง อีนี่อื้อพอเจอห้าลูกตอบไม่ถูกอีเวน
งงอ่ะ
ไปเฝ้าบ้านนึกออกไปเรียนก่อนเฝ้าบ้านดีแล้วกลับมาทำข้าวกูกินด้วยละมึงอ่ะ
ไปแล้วยังมาเลยพี่
และแล้วไอ้บอกกับนางแมวหลังจากทะเลาะกันลั่นบ้านแล้วก็แยกย้าย
เออ